ลูกเป็ดวันนี้นะครับมีส่งไป อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม และที่กำลังไปส่งอยู่นะครับที่สมุทรปราการนะครับ ที่เปล่งนะครับเปล่งเลยลาดกระบังไปหน่อยนะครับนี่คือหน้าตาของลูกเป็ดชุดนี้ครับ อยู่ในกล่องนะครับเตรียมปล่อยนะครับผมต้องมัดถึงสี่ด้านนะครับเพื่อป้องกัน การล้วงป้องกันลูกเป็ดหนีหายนะครับ กล่องนี่เป็นกล่องไก่เนื้อนะครับไม่ใช่เป็นกล่องสกรีนลูกเป็ดนะครับ คือ ประโยชน์หลายอย่างแล้วครับ อ่าออกมาแล้วอ่า น่ารักทุกตัว